สวัสดีครับทุกทุกท่าน อ่า วันนี้ผมเจอปัญหาเยอะมากเลยเกี่ยวกับการตั้งค่าไม่เป็นนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาอธิบายฟังก์ชันต่างๆ ให้ทุกคนได้เข้าใจกันนะครับ ก็อย่างแรกเลย อย่างเริ่มต้นเลยปุ๊บเปิดบอทขึ้นมานะครับ เราไม่ต้องดูอะไรเลย เรา อย่างแรกเลยนะ เราแตกไฟล์ อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยเป๊ะๆ สมมติแบบ เราแตกไฟล์ แตกไฟล์บอทมาแล้ว บอทจะเป็นชื่อนี้นะ แตกไฟล์มาแล้วปุ๊บ แบบกดคัดไปเลย เอาไฟล์บอทไปวางไว้ในไดรฟ์ C นะสำหรับคนที่มีปัญหา บอทไม่กดให้คือมันโดน one drive block นะครับผม เราต้องเอาไฟล์แตกไว้ในไดรฟ์ C เท่านั้นนะ บอทมันถึงจะอ่านเกมได้นะครับ อ่ะ พอไว้ไดรฟ์ C แล้วนะ อ่ะ เปิดบอทขึ้นมานะครับ ผมจะอธิบายแบบ ละเอียดนะครับ ทุกฟังก์ชัน สำหรับคนที่เจอปัญหาเยอะมากเลย อ่ะ ไม่ไหวจริง ก็อันนี้สมมุติเราเปิดขึ้นมาแล้ว เราแตกไฟล์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อย่างแรกเลยดูจอ Display Setting นะครับ ให้ทุกคนดูตรงนี้นะ ปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วปุ๊บ อย่างแรกเลย อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้บอทเปิดจอขึ้นมาให้นะครับ ส่วนผมส่วนตัวผมใช้ Google Chrome นะครับ ก็ผมยังไม่ได้ อันนี้ตั้งแต่ผมเปิดเกมมา มันยังไม่เปิดบอทเล่นเลย โอเค อ่า โอเค อ่า เราวิธีการเลือก Chrome Proxy นะครับ เรา อ่ะ เรามาเปิดฟังก์ชันนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดไม่เปิดฟังก์ชันนี้คือมันจะไม่มีจอเกมขึ้นมาให้นะ อ่า ผมค้นหา Google นะครับ แล้วก็คลิกขวา Open Location อ่า กดข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ดิ กดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ Open Location อีกรอบหนึ่ง แล้วก็กดข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl C นะครับ Copy มันนั่นแหละตามปกติ แล้วก็ อ่ะ เอามาวางตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ เลือก Chrome Proxy นะครับผม แล้วก็ อ่า อันนี้ก็จะเป็น User ใน Chrome ละ อย่างผม อย่างผมตั้งไว้ที่ เอส พี จี หนึ่ง นะครับ ก็เพิ่มเข้าไป เอส พี จี สอง เพิ่มเข้าไป มีสองจอนะครับ แล้วก็ แสดงรหัสผ่าน อันนี้ผมตั้งไว้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ผมเปิดให้ดูเพราะว่ารหัสนี้มันไม่สามารถไปทำอะไรได้อยู่แล้วนะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เสร็จแล้วนะครับ ก็ เปิดขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกวิธีหนึ่งคือ เดี๋ยวอีกขั้นตอนหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าบางคนนะครับ ไม่ได้ปรับขนาดจอซูมของเกมไว้ เดี๋ยวรอจอมันเปิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะกดปรับให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ผมรอมันเปิดให้ก่อนนะครับ ก็เนี่ยมันก็กำลังเปิดนะครับ รอสักครู่นะครับ ตัวเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม สำหรับผมนะ คนเขียนบอทผมคิดว่ามันสมบูรณ์ที่สุดแล้วนะครับ ก็ รอดูครับ เฮ้ย รหัสผิดอะ โอเค รหัสผิด รหัสผมผิดว่ะ เดี๋ยวแสดงว่าผมตั้งรหัสผิดแน่เลย มันอะไรวะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้า ผมใส่แค่หกนะครับ เอาใหม่ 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 อ่า หนึ่ง เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งใหม่ หรือว่าเมื่อกี้ใส่เองก็ได้นะ ไม่จำเป็น แต่ผมเอาใหม่ดีกว่า อ่า ห้าเจ็ดแปดเก้า เอาใหม่ ผมก็จำรหัสผมไม่ได้ละ ลืม อ่า เราตรวจสอบมันเปิดสักครู่นะครับ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นเกม bombcrypto หรือว่า อ่า Luna Rush แล้วก็ Space Crypto นะครับ สามารถทักเพจมาได้เลยนะ ผมจะไม่ตอบแชทในเฟซแล้วนะครับ เพราะว่าผมจะโดนบล็อก ก็คือตอนนี้ใครมีปัญหาทุกอย่างคือทักมาในเพจแล้วก็จะมีทีมงาน คอยตอบในเพจอยู่ตลอดนะครับ มีทีมงานคอยน้องๆตอบในเพจอยู่นะครับ ก็ เนี่ย โอเคก็รอมันใส่ไปนะครับ อ่ารหัสผมถูกละจำได้แล้วหนึ่งสองสามแล้วเจ็ดแปดเก้านะ โอเคก็เดี๋ยวรอเนี่ยอ่ะมันก็จะเรียงจอให้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดู มันกดเริ่มแล้วเข้าเกมนะครับ ก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมเปิดไว้ที่ เก้าสิบ ลำ สองจอนะครับ ก็จอละ เก้าสิบ ลำ ก็เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ ผมจะอธิบายแบบ ละเอียดยิบเลยนะครับ ของแต่ละฟังก์ชัน ก็ถ้าใครไม่เข้าใจผมก็จะส่งคลิปคลิปนี้ให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า นี่ถ้าเกิดบางคนนะครับ เดี๋ยวผม กด stop ก่อน อ่ะ ถ้าเกิดบางคนนะครับ เพิ่งเปิดแบบเปิดมาใหม่หรือว่าบางคน อ่า ไอ้นี่ไม่ตรงนะครับ อ่า ระดับจอซูมไม่ตรงผมแนะนำนี่กดคลิกขวานะครับ คลิกขวาแบบง่ายๆเลยนะ คลิกขวาซูมเนี่ย ซูม อ่า control บวกอ่ะ อันเนี้ยไม่ control บวก control control ลบ control บวก control ลบ ก็คือ ปกติแล้วบางคนแบบจะอาจจะใหญ่มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็คือกด control แล้วก็ปุ่มลบนะครับ ปรับให้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ย้ำนะ ห้ามเกินนี้นะ บอทไม่กดให้นะครับ ต้องเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย สมมติอ่ะปกติแบบมันอาจจะอันนี้บวกใช่ไหมกดบวกอ่ะแต่กดกดปกติก็คือเนี่ยกดลบเนี่ย เนี่ยลบลบลบโอเคได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมปิดฟังก์ชันนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดว่าไม่ปิดแล้วเราสตาร์ทบอทอีกทีคือมันจะเปิดจอเกมขึ้นมาซ้อนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราปิดปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวให้บอทมัน connect เองนะครับ เราดูที่บอทกด connect ให้หรือเปล่า ผมจะอธิบายแบบละเอียดยิบเลย เพราะว่าบางทีเจอ เยอะมากเลยครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจในฟังก์ชันของบอท ผมก็จะอธิบายให้ละเอียดที่สุดนะครับ ตามที่แบบ ผมทำไว้และเข้าใจที่สุด โอเค มันก็กด connect ให้นะครับ แล้วรอมันโหลด คือตอนนี้อย่างแรกเลยเกมค้าง หนึ่งคอมหนึ่งเป็นที่เกมนะครับ คือเกมอ่ะเนี่ยโคตรค้างเลยเกมอ่ะ โอเค อันนี้ก็อะไรก็ตามแต่เรื่องแต่ราว อันนี้ อันนี้ผมมียานอยู่แล้วนะ เคยค้างไว้ โอเค งั้นเดี๋ยวผมเริ่มใหม่เลยนะครับ คือในโดยการที่ว่าเริ่มใหม่ แบบหนึ่งบอสไหนไม่รู้เนี่ย กดออกให้หมดนะครับ กดยานออกให้หมด คืออีกอย่างหนึ่งเออที่ว่า เออเอา เอายานออกก่อน เอ่อยานเลือดเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ เอายานออกก่อนได้ไหม กลัวที่ว่ายานจะพังไว อันนั้นผมเทสแล้ว ไม่เกี่ยวนะครับ มันเท่ากันนะครับ มันเท่ากัน มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาออกหมดเลย คือบอทผมเนี่ยคือมันจะทำงานจนยานพลังหมด พอปุ๊บ พอมันเข้าไปดูปุ๊บ ยานไม่ครบ สิบห้า ตัว มันก็จะกดเพิ่มเข้ามาให้ครบ สิบห้า ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมกดออกให้หมดก่อนละกันนะครับ จะได้เห็นภาพ อธิบายเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ เกมมันช้าดูไหมหน่วงจัดเลย กดไม่ออกด้วย รอรอสักครู่นะครับ อ่ะ จะหมดละ อ่ะ อ่ะ โอเคครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ มันจะมี Max Armor กับ Min Armor แล้วก็อันแรกเนี่ย อะไรว่ามันเล็กอะผมมองไม่ทัน เดี๋ยวผมกด Control บวกปรับ ขึ้นมาให้มันเห็นก่อน New Set มันจะมี มี มีจะมี Max มี Min อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะกดให้เท่าเดิม โอเค อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ Common ขึ้นก่อน ให้ปรับเป็น Min นะครับ Min คืออันกลางนะ Common Common มันจะขึ้นก่อนนะ เนี่ยเห็นปะ Common แบบยานพลังน้อยสุด กระสุนน้อยสุดมันจะขึ้นก่อน ถ้าปรับเป็น Max กระสุนเยอะที่สุดมันก็จะขึ้นก่อนนะครับ ก็อันนี้ผมจะเอายานโหดลงก่อนนะ ผมก็ปรับเป็น Max นะครับ เอายานระดับดีๆลงก่อน แล้วก็ผมจะอธิบายฟังก์ชันเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ คือ ส่งอันนี้นะ ส่งอันเอาอันแรกเลยนะครับ ส่งยาน ทันทีเมื่อเริ่มเกมก็คือเรากดปุ๊บนะ มันก็จะเอายานเข้าให้ทุก สิบห้า ตัว แล้วก็จะกดเริ่มเลย อันนี้ก็คือ ปรับ ปรับเวลา เดี๋ยวผมจะ ไล่การทำงานของมันทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือปรับเวลาเลือกยานในเกม ก็คือสมมุติว่าเวลาเราตีบอสไปแล้วใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวเวลาเราตีบอสไปแล้วปุ๊บเนี่ย เจอบอสโหดแล้วแบบมันตีไม่ทันคือยานอ่ะมันภายหนึ่งนาทีละ มันก็จะเข้าไปดูยานให้ว่ายานอ่ะยังมีครบสิบห้าลำไหม ถ้าไม่มีครบสิบห้าลำมันก็จะกดไฟ กดไฟเพื่อที่จะเอายานเข้ามาแล้วก็ครบสิบห้าลำแล้วมันก็จะไฟบอสต่อนะครับผม แล้วก็เลือกยาน เอ้ย เลือกยานตอนเปลี่ยนบอสก็คือเวลาบอสตีชนะ victory หรือ lose หรืออะไรนะครับ เวลามันกดปุ๊บมันก็จะเข้าไปเลือกยานเข้าเอามาใส่ให้เลยนะครับ อ่า เอามาใส่ให้ครบสิบห้าลำให้เลยนะครับ ถ้ามันครบสิบห้าลำอยู่แล้วมันก็แค่ออกไปกดตามเดิมปกตินะครับ โอเค แล้วก็มันก็อันนี้ก็คือเลือดยาน อย่าตั้งร้อยนะ อย่าตั้งร้อยแล้วผมว่าเนี่ยอย่าตั้งร้อยคือ เนี่ยบางคนเราคือมันเนี่ยเลือกยานที่สุดกระสุนมากกว่าร้อย มันมีแค่ร้อยครับ คุณไปตั้งร้อยมันไม่ได้ มันต้องมากกว่าร้อยคือร้อยหนึ่งแต่แนะนำอย่าตั้งร้อยคือตั้งแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอนะครับ ดีที่สุดแล้ว ดีที่สุดแล้วและจะไร้ปัญหาเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเคอ่ะเดี๋ยวผมเปิดอันนี้ด้วย นี่คือตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็อ่าสมมุติว่ามันทำงานจนหมดละ มันเลื่อนมาล่าง เลื่อนมา เลื่อนดูหมดแล้วปุ๊บ เลื่อนดู เลื่อนดู เลื่อนแบบ แบบบอทเลยนะ อ่า เจอพอเลื่อนล่างสุดปุ๊บ ไม่มีเนี่ย เลื่อนมาปุ๊บ ไฟหมดแล้วนะครับ พอไฟหมดแล้วปุ๊บ ไม่มีให้กดละ มันก็จะรอเวลา คือเวลาที่จะส่งยานทุกๆหกสิบนาทีไง คือพอไม่มีปุ๊บ มันจะขึ้น waiting waiting หลายคนมาก ถามว่า wait คืออะไรครับพี่ เนี่ย มันคือมันจะขึ้นคำนี้ อ่า waiting ก็คือรอนะครับ รอเวลา เช่นเราตั้งไว้หกสิบนาที ก็คือรอมันจะขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆเลยนะ เรื่อยๆ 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 จนครบหกสิบนาที มันก็จะมากด มันก็จะมากด อ่า กดดูให้ต่อ มันก็จะมาพอมา พอครบหกสิบนาทีเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็มาดูยานปุ๊บ เฮ้ย มียานเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว มีคำว่าไฟขึ้นแล้วปุ๊บ มันก็จะกดให้ กดลงให้จนครบ สิบห้า ลำนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ อ่า แล้วก็ อ่า ระหว่างที่มันรอนะครับ บางคน บางคนหลุดออกเกมหรืออะไร มันก็ไม่กดให้นะครับ เพราะว่ามันขึ้น waiting อยู่ แต่บางคนถ้ายังอยู่ในเกมตามปกติ ไม่ได้ขึ้นหน้าลอสหรืออะไร อยู่ในเกมตามปกติ มันก็จะรีเข้าออก เข้าออกเกม เข้าออก อ่า ไฟบอสให้นะครับ มันจะรีเข้าเนี่ยมันจะรีแบบเข้าออก fight boss พอเข้า fight boss ใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้เฉยๆแล้วก็กดเข้ากดเข้าอันนี้กดเข้า processing นะครับกดเข้าตัวจรวดมันก็จะรีอยู่แบบนี้ครับเพื่อที่ว่าไม่ให้เกมหลุด อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผมคิดว่าละเอียดที่สุดแล้วนะสำหรับทุกๆฟังก์ชันอันนี้ก็ตั้งค่า refresh หน้าจอนะครับก็เปิดไว้หรือปิดไว้ก็ได้แล้วแต่สำหรับคนที่กลัวแบบเกมค้าง ตั้งสามสิบนาทีพอครบสามสิบนาทีมันก็จะกด เอฟ ห้า ของจอเกมให้นะครับ อ่า ก็ประมาณนั้นครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันสุดอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะกดให้เล่นดูเลยนะครับอันนี้ผมอัดคลิปมา กี่นาทีแล้วอ่ะผมดูไม่เป็นด้วยโอ้สิบสองนาทีละโอเคผมจะ อ่า โอเคเซตตามผมได้เลยนะปลุกทุกๆอ่ายานลงทุกๆหกสิบนาทีหนึ่งนาทีอันนี้แล้วก็คือวนมันจะวนลูปปื๊บมันจะวนลูปอยู่แบบนี้นะครับโอเคแล้วก็ กด start bot เล่นเลยนะครับ อ่าชื่อข้างบนนะครับ อ่าลืมบอกชื่อ Space Crypto นะครับต้องชื่อนี้เท่านั้นนะ แล้วก็ห้ามเปิดแบบ MetaMask ที่มีคำว่าชื่อ MetaMask ขึ้นมาอะไรไว้นะครับห้ามเปิดนะไม่งั้นบอทจะไม่ทำงานนะครับคือบางคนแบบใช้ Google ภาษาไทยไงชื่อข้างบนนี้มันจะแปลเป็นการเข้ารหัสอะไรไม่รู้อะ นั่นแหละให้เป็นชื่อภาษาให้เป็นแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวบอกชื่อ user user ของ Google นะเดี๋ยวผมเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอบอททำงานนะครับ อ๋อเปิดไม่ได้เพราะว่าผมเปิดระบบเซตจออยู่เปิดบอททำงานอยู่โอเคก็เดี๋ยวรอมันทำงานนะไหมสิบสองตัวสิบสี่ห้าตัวรอมันใส่ครบ สิบห้าตัวนะ อันนี้คือ บางทีอันนี้คือของผมมันเป็น เดี๋ยวเราต้องมากดมากด อ่ะโอเค อันนี้ ก็จะรอมันไปครับ เนี่ยครับมันก็จะ เรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวนะพอเวลาอันเนี้ย จบด่านแล้วอะ เนี่ยคือที่มันใส่ช้าก็คือเกมมันช้าไงเกมมันช้ามาก เนี่ยมันก็ เดี๋ยวมันก็กดให้นะ มาเลือกอันนั้นก่อนแต่มันก็มากดอันนี้ให้ โอเคเนี่ยไหมพอเปลี่ยนด่านขึ้น processing เพราะเราว่าเปิดเปิดแบบ เลือกยาน เลือกอ่า เลือกยานเข้าหลังจากแบบชนะบอสไง อ่ะมันก็จะเปิดกดแบบนี้มันก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับทั้งวัน คือเราทิ้งไว้ได้เลยอันแรกยังกดไม่เสร็จนะ เกมมันช้านะเดี๋ยวรอมันกดเสร็จมันก็กดให้ ที่ของผมเห็นเป็น สิบสาม ตัวนี่ก็คือ เดี๋ยวคือปัจจุบันถ้าใครเจอเหตุการณ์ สิบสาม ตัวแบบนี้ สามารถทักเพจมาได้เลยนะครับ คือมีตัวแก้ไขให้แล้วนะ ที่เอาลง สิบสาม ตัว อ่า เลขมันคล้ายกับ สิบห้า ไง สิบสาม คล้ายกับ สิบห้า ก็คือทักเพจมาได้เลยนะครับ มีตัวแก้ไขให้แล้ว เนี่ย คือผม เดี๋ยวผมจะปิดไว้นะ มัน มันเข้า มันเข้าถี่เกินนะ ไอเรื่องบอสเนี่ย โอเค แต่มันก็ถี่มันก็ดีนะครับ เพื่อที่ว่าตัวจะได้ไปไกลๆ ก็เดี๋ยวรอดูสักครู่นะครับ ว่าจะไปได้สักเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็คิดว่าละเอียดที่สุดแล้ว โอเค เดี๋ยวมันก็จะวนทำงานอยู่แบบนี้ครับ เรื่อยๆเลย โอเค ผมคิดว่าน่าจะละเอียดที่สุดแล้ว อ่า อีกอย่างนะครับ ชื่อนะ เดี๋ยวผมกด เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ อีกอย่างนะครับ โอ้ย เปิด เปิด เปิดเซตจอแล้ว เปิด Google ไม่ได้ ผมแนะนำให้เปิดก่อนนะ โอเค ผมปิดเกมก่อนละกัน อ่ะ จบละ ผมบอกจบแล้วนะ อธิบายหมดแล้วทุกอย่าง โอเคนะ อ่า อีกอย่างนะ คนที่ขึ้นว่าบอท อ่า Error Start Game นะครับ คือมันเป็นชื่อภาษาไทยนะ ห้ามชื่อภาษาไทยนะครับ ต้องชื่อภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ หรือว่าเลขก็ได้ แต่ห้ามเป็นภาษาไทย โอเคครับ ก็มันประมาณนี้นะ หมดแล้วทุกอย่างที่ผมสอน ก็ตามที่ผมบอกเลยนะครับ มันก็จะวนการทำงาน โอเคครับผม น่าจะเข้าใจกันหมดแล้วนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ